ขุมทรัพย์ สิบ ธนาคารที่รวยที่สุดในโลกนะ เรียกว่ามหาธนาคารเลยแล้วกันนะ เบอร์หนึ่งก็คือ ไอ ซี บี ซี Bank China นะครับ จีนนะ เบอร์สอง เอช เอส บี ซี นะครับ ฮ่องกงเซี่ยงไฮ้แบงก์นะครับ เบอร์สามนะครับ China Construction Bank นะครับ จีนนะครับ เบอร์สี่นี่ฝรั่งเศสนะฮะ เบอร์ห้าญี่ปุ่นนะครับ Mitsubishi ยู เอฟ เจ Financial Group นะฮะ เบอร์หก เจ พี Morgan นะครับ อเมริกานะครับ เบอร์เจ็ด จีนอีกแล้วนะครับ เบอร์แปดก็จีนอีกแล้วนะครับ เบอร์เก้าฝรั่งเศสนะ เบอร์สิบบาเค สหราชอาณาจักรนะฮะ สรุปง่ายๆนะครับ อันดับท็อปของแบงค์ที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ จีนหลักๆนะครับ